แค้นลูกแค้นหลานบัดนี้ มาพี่ย่างแต่ลูกแต่หลานบ่ทันได้ผูกมา เออ
เพิ่มมีตรงไหน
อยู่ดีมีแห้ง
มีตรงไหน
ผูกแล้วมาจะมาตีมาพี่ก่อนบ่ตีมา ตีแต่แป้ง
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้า นี่ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์พี่แม่พี่น้องเอ้ยดอกไม้ก็สิเต็มเบิดหัวเบิดหางเนาะเพราะว่าสินิบแบบเออสงกรานต์เด้เนาะแต่ว่ามื้อนี้หันแพรวาสีมาพา เอฟ ซี มาเบิ่งเนาะทุกคนว่าก่อนเฮาที่สิไปรดน้ำดำหัวเนาะหรือว่าอ่าลงไปสรงพระอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านเพิ่นสิเอิ้นว่าวิธีสรงพระแบบทางลาวเนาะก็คือแบบว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบสี่เนาะก็เอาพระลงเนาะพี่น้องเนาะเอาพระลงแล้วก็สิให้แบบว่าอ่า ประชาชนเนาะหรือว่าคนในหมู่บ้านนั้น เพิ่นลงไปสรงพระแล้วก็รดน้ำดำหัวเนาะเอาพระลงไปสรงนะทุกคน แต่ว่าก่อนที่สิไปเบิ่งกะแพรวากะสิเอาดอกไม้เนาะเอาดอกไม้แล้วก็สิแต่งขันห้าเนาะทุกคนแล้วก็เอาดอกคูณมาแล้วก็เอาน้ำขี้หมิ่นเนาะแบบอยู่ทางคือคือทางฝั่งลาวเอาน้ำขี้หมิ่นมาแล้วก็จะมาขอบุญขอคุณจากพ่อจากแม่ก่อนแล้วจังสิพากันลงวัดเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวจัง เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จินจะไปเบิ่งไปชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้าไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจังไดกะก่อนที่จะไปอ่าเที่ยวทั้งใดเนาะแพรวาก็ขอให้ เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเนาะจะเที่ยวอ่า ดินบุญสงกรานต์อย่างอ่าแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขเนาะขอให้ เอฟ ซี ของแพรวาทุกๆคนทุกๆท่านจงดินสงกรานต์อย่าง ม่วนซื่นโฮเซลแล้วก็ปราศจากพยันตรายอันตรายทั้งปวงเด้อจ้ะเนาะ ปราศจากจากพยันอันตรายภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเด้อสาธุเนาะโอเคจับเบิ่งไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่เฮาก็เตรียมเลย
เสียตัวนี้ตัวใดล่ะ
ตัวใดใส่ได้คัน
ตัวนี้นี่นั่นเด้อ
ตัวนี้เขาเอามาใส่คันหา
เอาเสื้อกัน
เทียนเฮาเด้สันแป้ง
เอาเสื้อกันหาบ่เอาตัวนี้เสื้อกันหาเอาตัวใหญ่
แป้งเอ้ย
เอาตัวไม้เสื้อกันหาเอาใส่น้ำหอมตัวนี้
ตัวนี้เฮาสิเอาลงวัดบ่
เอาใส่น้ำหอมอันนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้เอาไว้ลงวัดตัวนี้ใส่
โอ
เอาใส่อันนี้
้
แม่ตัวนี้ ตัวนี้
คันเฮาได้แหละเบิดแล้วบ่คัน
คันอันนี้
นี่เนาะทุกคนกำลังเอามา
อันนี้ตัวนี้
คัน วิธีแบบบ้านนอกบ้านนอกเรียบง่าย นี่เนาะวิธีของเฮาก็เงียบเรียบง่ายพี่น้องเอ้ยง่ายๆนึง ขอแต่เฮามีเจตนาดีเนาะก็คือแต่งขันหา เอาเทียนใส่นะแต่งขันหาเนาะ แต่งขันหาแล้วก็เอาดอกไม้หาคู่ ใส่พี่น้องเอ้ยแค่ว่าเฮ็ดแบบง่ายๆแหละต่างตีนพ่อแม่เนาะก่อนที่เฮาจะไปสรงน้ำพระอยู่วัดก็ได้ ก็ขอบุญขอคุณจากพ่อจากแม่ก่อนผู้ที่ครบบ่
อืม
เนาะแล้วก็อันนี้น้ำเฮาน้อยโพดเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาน้ำป่น
อืม
เออ อ่ะ อันนี้คือสิเตรียมมาลงวัดเนาะ
แหมปัญหาไปก็คือว่าจะท่านดัก
อ่ะ ไป เอาดอกคูณเนาะเป็นดอกคูณธรรมศาสตร์
มึงนะกบสุเขาเฮ็ดหยังว่าแต่
<laughs> สงกรานต์มือเดียวบ่เฮ้ย
มันเบิกบ้านแม่พูดมันก็มีชีวิตที่ว่ากัน
เออพากันเอาลายได้โพดดอกคูณเอาลายโพด
แม่แม่
ไป อ่ะเตรียมเลยพี่น้องวันนี้
ไปเดี๋ยวพูดไป
นี่เด้อพี่น้องเนาะก็ได้แต่งได้เตรียมอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวก็สิเชิญให้พ่อให้แม่นั่งแล้วบัดนี้เนาะเดี๋ยวก็สิขอบุญขอคุณจากเพื่อนก่อนที่จะไปส่งน้ำผ้าเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ทางฝั่งลาวเพิ่นกำลังเอาผ้าลงเนาะ เพิ่นกำลังเอาผ้าลงแล้วก็ให้ ญาติญาติโยมลงไปส่งน้ำผ้าเนาะหรือว่าให้พ่อออกแม่ออกลงไปส่งน้ำผ้าเด้อนี่เนาะ อ่าก็เตรียมกันเลยบัดนี้
เด้ปลานั่นเพิ่นเนาะ
สบายดีสบายดีสวัสดีอีกเทื่อนึงเด้อทุกคนเนาะนี่แพรว่าก็ได้เตรียมการอิหยังเรียบร้อยเลยเดี๋ยวจะให้อีพ่อกับอีแม่มานั่ง
ส่งยังแบดผู้แหงไว้อันนี้กับแบบส่งยังแบดผู้แหงไว้อันนี้ แม่ ส่งยังแบดครับแม่ ว่าเราเคย
ใส่เสื้อแน่ เราช่วยลูกบอกกับบอกให้ผ่าน โอ้ยลูกช่อง
อืม
ผ่าน
โซ่สเดิมคือ
มันบ่ได้ดอกมันมีเด็กหน่อยมันก็บ่ผ่าน
มันนั่งใช่ค่ะ หัวลำเทีย
บ่เว้าถ้าเฮาเด็กหน่อยอาบน้ำเฮาแก่โอเคส่งแก่เสื้อมัน หลบขีบพอดีว่ามันหลบสอง
เรือโยก
ไก่จะรอดลุก
อืม
ตายนี่
จับเจ๊
เอาตัวนั้นนะ
ไปแล้วมาแล้วบ่
ธรรมดาใส่พายแต่ว่ามันก็ผูกแขนให้ลูก
ไป
เอ้ย
ไม่
ผู้ที่ส่งมาก็ขึ้นบ่
ต้องมีพายผูกแขนนำเนาะลืมเอาพายผูกแขนพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไม่อู้ลินเก
ชาเตอร์มาแน่ให้ลูกหลานนั่งฮะ
เออใช้ได้สัตว์
นั่งขึ้นกันกับเพื่อนถูกหักกันเพิ่น หันแค่ให้บ่มบ่แจ้งเนาะอยู่เนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ อ่าวิธีก็สิเริ่มเลยเด้อบัดนี้เนาะวิธีก็สิเริ่มเลยเฮาก็ได้เอา
หมวก
เฮาก็ได้เอาศาสตร์เอาหยังมาปูให้ลูกหลานนั่งเนาะทุกๆคนเลย
เห็นบ่ล่ะ
มามานั่งนั่งนั่งยับเข้ามาเออบ่มู่อยู่กับปกติ อันนี้ก็ถอดหมวกออกเนี่ยจะมันบ่รอ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะนี่เลยก็สิมีลูกหลานมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่มาขอบุญขอคุณเนาะ
นกนี่
น้ำผู้อู้แม่อู้นี่ เอามึงกองแน่สบายดีกองแน่ละ
สบายดีสบายดี
เอ อ เจ้าพากันมาหยังเลยนี่ ฮะมาหยัง
เบิ่ง
มาสมบัติสมมาพอ
มาขอบุญขอคุณน้ำอูผู้อู้
เออ
เอามา
มาขอบุญขอบุญนะแม่โอ้
เออ มาสมบัติมาสมมาพ่ออู้แม่อู้นอนแล้วก็อีพ่ออีแม่ พาลานเห็ดเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
คุณและ เอาไปหดน้ำเท่าแก่
หด อืม อ่า อืม อืมได้แล้วบัดนี้มามามาเอาก่อนตำอิฐเขาก็ตั้งขั้นหาก่อน <laughs> แต่งเรียบร้อยเลยอ่ะให้บอกอ่ามาอยู่มามามายืนมือต่อกัน เออเด้ออ่า อ่าขอบคุณขอบคุณจากพ่อจากแม่เด้อเนาะ จากอีพ่ออีแม่เด้อ
นี่ก็จะบอกพ่อว่าจากเขามาลงมาเลยเนาะ
กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเนาะอันใดที่ลูกหลานได้อ่าประมาทพลาดพลั้งเนาะล่วงเกินพ่อแม่ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจบ่ว่าทั้งจิตทั้งเจตนาและบ่เจตนาเนาะตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็แล้วแต่ก็อ่ามาขอโทษขอโพยพ่อกับแม่เนาะ เด้ออย่าขออย่าได้มีบาปมีเวรเด้อต่อพ่อกับแม่หรือว่าต่อลูกต่อหลานเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ แม่นบ่ เอออ้าวขอบุญขอคุณนำเด้อมื้อนี้ปีใหม่ผ่าใหม่เนาะ อ่าเด้อสาธุเด้อปล่อยแม่ให้พรเนาะ
คุณเด้อ
สาธุแล้วก็สิมาขอ
ให้เต่าให้ลูกให้หลานเบิดทุกคน
แม่นหดน้ำดำหัวพ่อแม่นำแล้วก็สิมาขออนุญาตเนาะหดน้ำดำหัวพ่อแม่นำเด้อบัดนี้เด้อ สงกรานต์แหละเนาะ ขอบุญขอคุณแน่แล้วก็สิมาขอหดน้ำดำหัวนำเด้อ
ที่นั่น
อ่าหดตีนหดหยังเนาะล้างตีนล้างมือให้บ่อยแม่มามามา อ่าโฮมกันอ่าเอาเอาเอื้อยก่อน ให้เอื้อยผู้ใหญ่ก่อน
พูดเอาเนาะ
อืม หดแล้วก็ล้างมือลูบล้าง
เด้อ
อืม
เป็น
เห็นเด้อที่เอา
อืม
อ้าว
หมอยบาปหมอยเวรเด้อเนาะ
มีเวรมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
อ่าลูกเต่าเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขอโพยเนาะ
ให้ถูกให้โฉกให้ลูกให้ไพ่มีแต่ความสุขกายสบายใจ
อ่า
นับแต่นี้ต่อไป
วัตถุทุกคน
อ่ามาคอยก้อนบัดนี้ เอื่อยใหญ่แล้วก็เอื่อยน้อยเนาะ นี่
อืม
อืม
อยู่ดีมีแห้ง
มาหดน้ำดำหัวเนาะเด้
ว่าการงานก็ยังก็ดีก็ขอให้มีแต่ความสุข
อ พอเด้อเนาะ
เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อ
ส
อืมมีความเจ
หนา
าธุสาธุสาธุเนาะ
ริญรุ่งเรือง
ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อ
โดยขน่อยสาธุสาธุสาธุอ่ะ
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อืม
ต่อไปปติแล้วสแป้งอ่ะมา ลูกหลานคนต่อไปบัดนี้
น้อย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 
อ่ะยับเข้ามาล่ะเอาหน่อยๆยับเข้ามาเด้อ
น้อย น้อยน้อย
เนาะทุกคนให้ว่าก็ได้เห็ดไปแหละ
เงยหน้าดีๆบอกดีๆ
อืมเดี๋ยวสิให้เบิ่งเบื้องหลังเด้อเนาะ อันนี้ก็คือเบื้องหลัง
เอาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสเปงก็ดีบ่ตีก็ได้
อ่าอยู่ดีมี
เบิดซองเบิดผู้ผู้คนหมู่เจ้าหันแหละ เบิดลูกเบิดหลานสเปงคือกัน
อืม
ตา
หดอีพอแล้วก็ไปล้างอีพอ
แต่อยู่ดีไม่แห้งเลย
อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ก้านก็ดี
อืม
หายจุกหายโชว์เลย
หายโศกหายโศกหายโรคหายภัยได้มีแต่ ความสุขความเจริญเอา
อืม
ต่อไปเมื่อหนาเอาบ่มู่บัดนี้
ทำมูนางดีทำมู ทำมูนางคู่เข้าทำมูนางคู่
ไปสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
อืม มาแล้วก็กลับตีนพอตีนแม่สามเทือบัดนี้ อ่า
กราบนั่งตะหมอบเอากราบ
อ่า นั่งตะหมอบดีๆเด้อนั่งตะหมอบเรียบร้อยเด้อลูกหลานเด้อ อ่า แล้วก็กราบพ่อกราบแม่สิอ่าพ่อกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่เด้อเนาะ
นี่จะมาไหม
เอา
อือหือ
เออเอา
อ่ะอีพ่อ
สาธุ อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เนื้อ
อืมแม่
เงินให้ได้เงินเด้อทองให้ได้นอทอง
สาธุ
เจ็บอะไรต้องใส่แบบนี้
เจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ให้
สา ธุสาธุเฮงเฮงรวยๆเด้อ
มีแต่เฮงๆต่อหน้าไป
ตอนรับปีใหม่ เออมาหดน้ำดำหัวเด็กน้อยบ้านนี้
มามาฝึกผู้คอยได้สีอันแค่ไหนมันไป
เออเนาะ ให้พ่อพ่อแม่ผูกแขนให้ก่อนอันนี้
อืม แค่แล้วก็ว่าพ่อเอา
หือ
มาเดี๋ยว
อ้าว
ขั้นตอนสุดท้ายก็ให้พ่อให้แม่แขนให้
ปูนะคือ ปูมันคือไงก่อนปูมัน
เออ
หือ
อืม
โอ้ จะไปตีแล้วก็
อ้าว
อืม
แล้วก็แล้วก็หอยแล้วก็หอย
โจมนี่
เอาหายคนนี้หายคนนี้ดีกดเขาดีกดเขาเด้อ
หอย ฉี่ ก็ช่อง หอยสมัย
แค่นั่งเด้อแค่
เห็ดก่อน ฮะ
นั่งนอน
คนโกน
อืม
แต่นี้ต่อไปให้ดีไม่แห้งให้ถูกให้โศกให้ให้ไปเด้อ
มีรัง
เป็นแง่ดูแลพ่อแม่
อืม
นะ
ลูกหลาน
อืม
ให้เจ็บ เจ็บเขาไข่คนเขาเขาไฟเจ้า อย่าไปกี่ไพ่ครัวเจ้าอย่าครัว อืมอยู่ดีไม่แห้ง มีวันโนสุขังพลัง แต่นี้ต่อไปขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความดีความชอบประกอบ
มือดี
ไปในตัวในตนอ้าว แม่แม่อ้าวผูกให้
มาไปอยู่
ตาเพ่เอง
หลายนอโทษละ <coughs> คนละช่องเสียงช่องเสียง
ดี เด้ อ คอยแท้
วิ่ง
ไป หายสุขหาย หายหายไผ่
อืม
ลูกค้ามีแต่ความสุขความเจริญเอา คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง
อันนี้ ดี
อ่า
มาผูกให้สะแพร่ก่อน เจ้าและผูกก่อน
อ้าวอ้าว หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
สาธุ
อ้าวนั่งหน่อยเออไม่ใช่ว่าเอออ้าว
จะคือผู้ชาย
มื้อนี้เป็นมื้อโอกาสดีปีใหม่
โดย
สิ่งใดที่ลูก
มาใหญ่
พ่อแม่ขออภัยโทษให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
สาธุ
บาปหายเวรหายพยาลูกค้าเอา
อืม ขอให้ลูกมีแต่ความสุข กายสบายใจ
เฮ้ย ไปสิเป็นไง
เห็นยังลงไปก็ให้ได้สมมักสมปรารถนา
เอามาบอกกะ
ปฏิวัน
ปตีมา
เนาะ สิ่งใดที่ ลูกได้กระทำผิดหรือว่า
อืมอืม
บูไปให้ได้กูหมูท่อง
ทางกายวาจาพ่อแม่อภัยให้ทุกอย่าง
สาธุ
แต่นี้ต่อไปขอให้มีแต่ความเจริญ
สา
รุ่งเรื่อง
ธุ
เอาในชีวิตของลูก
สาธุ
และเบิ่งแยงดูแล
เดี๋ยวตาเดี๋ยวแต่เดี๋ยวตาตา
พ่อแม่เอื้อน้อง
ตาที่
มามาขอสิผูกเฮ้ย
เอา
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขามาเยอะควรจะไปเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดยสาธุ
เจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อลูกหาเงิน หายได้อันนั้นคิดหาเงินก็ให้ได้เงินคิดหาทองก็ให้ได้ทองคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เอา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 อายุบรรณสุขภละเด้อ
สาธุ
เอาเอา
อืม มา
อืม
ไปสิผูกแขนลูกแขนหลานบัดนี้มาพี่ย่างแต่ลูกแต่หลานบ่ทันได้ผูกมา
อืม
เออ
เฮ้ยมีตรงไหน
อยู่ดีมีแห้ง
มีตรงไหน
ผูกแล้วมา
ตีดอกไม้น้ำบ่
จะมาตีมาพี่ก่อนบ่ตีมา
ตีแต่แป้ง
อืม
เอาก็คอย
หายกว่านี้หายกว่านี้
คอยเยอะ
นุ่มมือเท่หักนี่ก็ดีเออ
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขามาเยอะควร
นี่
บ่ตีเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้
พ่อแม่คอยสอน
อ เป็นคนหูผู้ดีเด้อลูกเด้อ
เออ
ขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ฮะ หายคนนี้หายคนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาไม่เด้อคนกับคนที่เอ้ย
จะใหญ่กว่าผูกแล้วเนาะ มาจะ
นับแต่นี้เป็นต้นไปเนาะความ
มันจะเปะ คนนี้หายคนนี้ดีกว่าเขามาเยอ
เฮ้ย
ลำบากหนักใจหันไปนำปีเก่าได้รู้
ะ วันสเปะ
แล้วก็
เนาะ
เอ้ยให้อยู่ดีมีแห้ง
แล้วก็
จะมีแต่อายุวัน
เด้ อ
เดี๋ยวก่อนนะ
นาสุขาภละ
แต่นาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
พังความ พอความแม่พังความ
หยุดแล้ววันนี้จ้ะ
ความเจ็บไปได้ความไข่จะมีเอาทุกสิ่งทุกอย่าง
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขามาเยอะควรประกาศเอ้ย
ให้ไปนำปีเก่าเบิดความขี้ดื้อหรือว่าความ ได้บ่จบบ่งามก็ดี
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อให้เป็นคนหูผู้ดีเด้อลูกเด้อ
อายุวันนาสุขาภละเอามันมีมันมี
เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
ใช้บ่นี่น้ำมือเด้
ยังบ่ได้หมู่คอยหันยัง
ฮะ
เจ้าก็ มาพี่
ให้คนนี้ให้คนนี้
เพื่อสิครบคนพี่น้องเอ้ยลูกหลายหลานหลาย
เขาที่เขาคนเก่ามาโฮมเด้อท้าวไทยชนะน้ำมูเอ้ย เนาะจะนี่จะไปก็ อยู่ดีไม่แห้งพังควบพออู้แม่อู้พังควบป่าควบ อายควบเอื่อยแล้วเว้ย ควบหน้าแสกหน้าเช้าแล้วเว้ย อายุวันนะสุขภาพยืน
ก็ดีดีกว่าเก่าเด้อคนหมู่เอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อบ่ล่ะเด้อ
มาเท่าก้านมาพี่ครั้งนี้
อืม ไปครบแล้วยังสิพออู้จ้ะ
อืมมา
จะแป้ง
เอา
จะแป้ง
หายคนนี้หายคนนี้ดีกดเขาดีกดเขา
เอาอีกไปใหญ่ผายจะ
เด้
ช่องเสียงเด้อ
อควันเถาสงกรานเลยนะ ผู้เบื้องสายควันมาผู้เบื้องขวาควันอยู่
อาเซียนหนึ่ง
อ่า ให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเลยล่ะเด้อเจ้าเป็นเด็กคนหูเด้อหูแห้งบุญคุณเด้อ
เนาะ แพรว่าก็พาลูกหลานมาขอบุญขอคุณเนาะจากพ่ออูแม่อูจากอีพ่ออีแม่เนาะผูกแขน
อืม ดีไม่แห้ง ให้เจ้า
วันสงกรานต์เด้อพี่น้องเอ้ย
หาย
สามคืนจะแกะออกเด้อผ่า
สุขหายสูหายลูกหายไผ่ หายอาปาจิงไล่เด้อจะมาบังเบียดเด้อล่ะเด้อ อายุวันนะสุขาภละเอา มันยืนมันยืนเอา
เอาหาผูกให้บุตีกับสเปง
ผู้แล้วอะไรปฏิ
ผูกใส่สเปง
มานั่ง
อันเดียว
หายคนนี้หายคนนี้
เอาล่ะเอาไว้ เจ้าใหญ่จะผูกให้หรือบ่
ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
เนาะ ก็
นั่งลงมานั่งลง
เพิ่นผูกแขนให้อ่าลูกหลานและก็ลูกหลานก็ผูกแขนให้เพื่อนบัดนี้เนาะ นี่เนาะขั้นตอนสุดท้ายก็ลูกหลานก็ผูกแขนให้เพื่อนเนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละก็ขอบุญขอคุณจากเพื่อนวันนี้ ก็สิเป็นประเพณีแบบทางบ้านแพรว่าเนาะง่ายๆพี่น้องเอ้ยเรียบง่ายเนาะตามประเพณีนี่แหละบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยคือกันหรือบ่เนาะแต่ว่าแพรว่าก็เคย เคยเห็นอยู่นะเนาะเจ้านายเพิ่นก็พาเฮ็ดอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ เฮ็ดคือกันเนาะยามสงกรานต์ก็ปีใหม่ก็ไปขอบุญขอคุณเนาะ นำพ่ออูแม่อูหรือว่านำปู่ย่าตายายเนาะปู่ย่าตายายเนาะก็สิเป็นคือกันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเนาะอ่าก็ได้เรียบร้อยไปแล้วเนาะวิธีสมบัติสมมาพ่อแม่เนาะกะ สิยั่วๆแน่จักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะแบบเออดีใจเนาะที่ ได้ยังเฮายังได้มีโอกาสเนาะมาสมบัติสมมาพ่อแม่เนาะทุกคนเนาะกะเสร็จสิ้นไปแล้วเนาะคลิปนี้แพรว่าก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อเนาะ เอฟ ซี ทุกคนผิดพลาดประการใดแพรว่าก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะทั้ง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรว่าเนาะ กะขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อเนาะแล้วก็ อยากจะบอกว่าปีใหม่นี้สงกรานต์นี่ก็ ขออวยพรให้ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมเนาะทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะแพรวาก็ขอให้จงมีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะอ่าปราศจาก อ่าพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะว่าจะไปเที่ยวอยู่ทางไหนก็แล้วแต่เนาะขอให้ขับรถไปมาอย่างปลอดภัยอย่างสวัสดิภาพเนาะทุกคนเนาะกะแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งเนาะคำอวยพรอาจจะบ่ราบรื่นหรือว่าอาจจะบ่คอยแบบว่าเสถียรปานใดเนาะก็สิพยายามแบบว่า แต่ก็มีความรู้สึกและก็มีเจตนาอวยพรอ่าจากใจจริงๆเนาะอยากจะ ให้ทุกคน พบพ้อแต่ความสุขเนาะหรือว่าในการที่แบบไปเที่ยวไสก็แล้วแต่มาในทางใดก็แล้วแต่ก็ขอให้จง อ่า ไปมาอย่างปลอดภัยเนาะกับที่พักหรือว่าที่เที่ยวอ่าบ้าน อ่าเฮือนซ่านบ้านซองโดยอ่าสวัสดิภาพเด้อดินสงกรานต์อย่างมีความสุขเด้อจ้าไปแล้วสบายดี สวัสดีค่ะ